ข้ามีหลายสมญานาม ไอ้เต้าตัวเล็กน่ารัก The Gentleman ทาสหนุ่มมหากาฬ ข้าคือ PUSS IN BOOTS โอ้แม่เจ้า เจ้าดีดข้าขึ้นไป ส่วนที่เหลือข้าขอเพลงเราเราๆนี่ไอ้ยักษ์ นี่อยากดูของดีไหม ขอบคุณครับสุดยอดเต็งกลับบ้านปลอดภัยราตรีสวัสดิ์ไม่ยอมกลับเหรอ โอเค โอเค อีกเพลงหนึ่งนะ เพลงเนี้ยมีชื่อว่าตำนาน ไม่มีวันตาย
ผมขอแจ้งข่าวร้าย คุณตายแล้ว
คุณหมอ เครียดทำไม ข้าคือ PUSS IN BOOTS ข้ามีเก้าชีวิต
แล้วตอนนี้ตายไปกี่ชีวิตแล้วล่ะ
เออ เออข้านับเลขไม่ค่อยเก่งนะไงคนสวยชอบจับปลาทูไหมจ๊ะจะว่าไปจอที่มันใส่หอยเหรอ แมวน่ะ มันพลิกตัวเอาเท้าลงได้นะ ดู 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 แล้วก็ไอ้ยักษ์วันเนี้ย รวมแล้วมันก็น่าจะสี่มั้ง
แปดแล้วต่างหาก ชีวิตสุดท้ายอยากจะใช้ยังไงล่ะ
การมีชีวิตแค่ครั้งเดียว ต้องทำให้พิเศษที่สุด
ซิ่งเลย Pero แน่จริงก็ไปเยาขวัญข้าสิ โกดีล็อกกับหมีสามตัว
แกควรตายไปแล้ว
ไม่เคยผิดคาดลุยกับเจ้าทีไรเป็นต้องพังทุกทีเลย
เชื่อใจข้า
ไม่เชื่อก็บ้าแล้ว ตาใสวุ้งวิ้ง
วิ่งได้แค่นั้นเหรอ
อุ้งเท้ามุ้งมิ้ง น่ารัก เกินไป ตาข้าวิ่งขึ้นยัง
พ่อเบรกมากรอไส้เลื่อน